สีเขียวของไอโอ
เหยื่อแซมนะครับ
ไม่ได้ลองเลย เราเหยื่อ ใส่เยอะ
พอมีเหยื่อก็มี
นี่ ไม่อะไรเนี่ย นี่ตัวนี้ใช้ที่ใหญ่อยู่
จะลงตัวเล็กบ้าง
เอาลองตัว ก็จะ
ตรงไม่ได้ยาก
เพราะว่าเดี๋ยว
ไม่แข็ง
ไม่
โอยางยักษ์เฮ้ยต่อยางยักษ์
แล้วมันกินแต่สีเขียวเหรอ คราวนี้ไม่เอายางคืนกูแล้วจะถ่ายไงอ่ะ
มีอยู่ใน
ไม่มีขาด
ขาดเลย ผมแม่งเกี่ยวมุมปากดีเลย
เอาตัวกองใช้สีเขียว
โอ้โห
โหสงสัยปลาใหญ่ครับ ใหญ่จริง เดี๋ยวขอดูหน้าน้าเอกหน่อย
ครับ ผมเอกเด็กหวานครับ
เป็นหวานเจี๊ยบ
ใหญ่เหรอ
ใหญ่ไม่เท่าไหร่ครับ แต่หวานนี่สิสุดยอด
บึกปะวะ
ไม่รู้อ่ะ แต่หวานเจี๊ยบอ่ะ เอาละครับ กังหงกังหันโดนแน่ครับบ่อนี้ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับจำหน้าน้าเอกไว้
ไม่เคยเจอปลาใหญ่
เอก
น้าเอกน้าเอกน้าเอกขอดูหน้าอีกนิดนึงครับ จำหน้าไว้นะครับอยู่อย่าอยู่ข้างๆนะครับ
ไม่ห้ามไปกดไอ้
เอกหวานเจี๊ยบ โอ้โหไปไม่สุดเลย อันนี้ คือนาโอตัวกลม อันนี้ professional
แค่ตัวเดียวกันทั้งวัน
อายเขาพี่ อันนี้ โปร
เอกชอบของใหญ่
อย่าดิกำลังโอ้โหสายแม่งพันพอดีมึงมาถ่ายตอนนี้กูเสียภาพพจน์หมด
นะคณะของเรา ทำอะไรครับ แก้ฟูโอเคครับ
แหมมึงใช้คำว่าแก้ฟูแหละ
เอ๊ะ
ทีนี้แวะปลาใหญ่เดียวเลยนะ
ปลาอยู่ไหน ปลาจ๋าปลาอยู่ไหน
ปึ๊กเลยอ่ะ
โหน้าเอก
โดดป่ะส่งพงป่ะ เฮ้ยโดดเลยเนี่ย
ไม่เห็นมันโดดเลยครับ
ว่ากดป่ะ
สงสัยจะเป็นเอกหวานเจี๊ยบจริงๆอ่ะ
เบรกโหดจะตาย
ขึ้นมาตัว 2 โล เครื่องเลยอ่ะ ขึ้นมาตัว2 โลนี่เครื่อง นายเอกเอาให้ได้นะนายเอก
อัดปลาไม่ได้นี่เลย
อัดปานเด็กมากเลยถ้าอัด
ไม่โปรเลยเว้ย
นะครับ
ซ้ายขวาซ้ายขวาเอียงซ้ายเอียงขวาหน่อย
ไม่มีใครมาไม่มีใครมาเลยตั้งเหมือน acting
หลุดโดกูว่าแล้วไง
อ๋อ
<laughs> นี่แหละครับเอกหวานเจี๊ยบ ผลสรุป
เออไป
ตลอด
ไม่ว่า
โอเคครับจบทริปสงสัยจะเหยื่อหลุด ไหนขอดูเหยื่อหน่อยได้ไหม